สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ โปรดติดตาม เพจ SF โมมันหาด้วยครับ
ออกเลยนี่
อะ มึงอัดอะไรมาเนี่ย โอ้โหเหี้ยไม่ชัดหรอก อันนี้แหละ อ่านเถอะ
1,200 HD เลยได้ป่ะ
อัดเป็นคนๆไปใครยิงเยอะก็อัด
ภายในเวลาที่กำหนด
เน้นหน่อย
เน้น
แบบเน้นๆเลยใช่ป่ะ
เน้นกูเน้นกู
เน้นๆเลย
กูไม่อยากไปกินเลยวะเห็นหน้าแล้วไม่อยากยิง
ไปเลยเจมส์มาเลย
Down.
ระวังหลัง
เวลาเรียบร้อยแล้ว
ยุไปแล้วยุไปแล้ว
There's danger ahead.
ซากซากซาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
รอมากเจมส์มึงรับกูดีมากไปไปกู ที่เดิม โอ้เยอะไปวะ กูโยกนะ
อะ
กูโยกไปนะมึงตัดมากลางเลย
อะ
เจมส์ตัดมากลางเจมส์
ตัดจากดอกว่าว่ะ
เปิดกู
เป็นตัวใหญ่นี่เนาะ
ใจ
แข่งระวัง
บนตัวทนายตัวทนาย
ปะนะ พอถึงอย่างวะ
เกิดเกิดเกิด
บอกถึงโคหนามึงบอกถึงขนาด มันคิดได้
ยิงไม่เดียวตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายนะทายไปเถอะวินเนี้ย
ขอบใจ
กูก็ไปกับมึง
นะครับ
ทำเขาเลย
เข้าไปเข้าไป
เอาทำไมอ่ะ
ยิงมาหลัง
โอ้ร้องเพลงแน่เลย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ในร้านคนเยอะด้วยดิ
ไปวะ
ยุอีบียุบีมันรู้อย่าไปวัด
รอมาก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่เล่นไม่ขึ้นว่ะกูจะไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะร้องเพลง
ช้างช้างยาน้องเห็นช้างหรือเปล่า ถ้ามันตัวโตไม่เบา
จมูกยาวๆเลยว่ะงัว ไอ้อ้ำหน้างัว ไอ้อ้ำหน้างัวทำไมควาย
ไม้ตัว
มาดิตามมา
ไม้ตัว บนระวังไม้นะพี่
โอ้ไม่มีใครรับเลยอ่ะ
อาเชลนี่ทำไมมันคมเดียววะ
นี่เป็นไง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โหอย่างคม เจมตาม
ไอเจมเอเคไถอ่ะมึงเคยเห็นป่ะ วิ่งยิงเลยอ่ะ
แบงค์ขึ้นมาแบงค์ขึ้นมา
ตั้งระเบิดเวลา
โอ้กูแตก
ซากเจมส์ซาก
ลาย
กลางสามกลางสามขึ้นท่อหนึ่งขึ้นท่อหนึ่ง
กลางสามท่อ
อยู่ตุเรียน
ถ้ากูเป็นไอ้กรกูยืนวัดและ SN อะวัดกล่องอะ
ฮะ
เมื่อกี้กูเป็นมึงกูยืนวัดแล้ว
กูเหลือสี่
โอ้แม่บุตรกูหมด
อะไรหมุดกูหมด
ระเบิด
ลูกไง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหไอ้บ้านนอก
อะไรคือหมุด
อ้าวบุตรอะ อะไรมึง เข้าใจอะไรยาก
คืออะไร
หมดปืนกูหมด
เออกูงง
โทษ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 โยกแล้ว
โอ้โหไม่มีใครช่วยเลย
ไปแล้วแม่งกูพักก่อนช่วยไม่หยุดเลย
รอเพลงก่อน
User disconnected from your channel.
แม่งหนีอย่างไว เนี่ยกูนับตั้งแต่ตรงเนี้ยที่โหลร้องเพลง
ตรงหน้าผมตัวนึงเห็นอยู่เมื่อกี้
AK ก็ดีอยู่แล้วเอามาทำไมทนาย
กิดลงกิดลง
เจอแล้วเจอแล้วใกล้ๆมันอร่อยดิ ใกล้ๆผมเมื่อกี้เลย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เกิด
ภารกิจลุล่วง
ดูดมาไม่ใช้ใครเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม้มาไม้มา ไม้มานะ
นั่งระเบิดบัก
ออายุ
อยู่นี่
ระวังที่โดนหลอย ยื้อหลอยยื้อหลอย
หลังซากหลังซากกำ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อายุกันนาทีมะแยกกันไปดิ นะ
โอ้โหไม้สอง บนสองอยู่จะลงไม้ เจ็บหนึ่ง บีเจ็บ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ป้ากู
ก็เขาบอกไว้ว่าที่โหล่ร้องเพลง
อยู่
ท่อแล้วท่อ กูไม่อยากจะด่านะเจ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้แบงค์ด่าเลยแบงค์ด่าเลย
ไม่เอาอัดคลิปเราคนดี
<laughs>
คอมเข้ากูจะตัดท่อให้คอมเข้า ไอ้เจมเข้า
แบงค์ตัดท่อไปแบงค์ตัดท่อไปไปดิไปดิ
กูตัดท่อโอ้โหกูฟันติดไปแล้ว
ท่านโดนเลย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เจอ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหกลางสามกลางสี่กลางสี่ กลางสี่นะ อยู่มาเกิดคอมจะ
กลางสองกลางสอง
เกิดอยู่ครับเกิดไปแอล
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
เหมือนไม้มีนะ
เป็นอะไรหรือก่อนนะเจมส์ ขอท่ออีกแล้วจะลงก็ลง เฝ้าคอมไปมั่ง
โอ้โหไม่ตาย
กลางเจ็บ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เจ็บมันเจ็บ ไม้
พลาด <laughs> กูพลาดว่ะ โดดจิ้มนะเมื่อกี้เนี่ยพลาด
ภารกิจล้มเหลว
กลางเยอะกลางเยอะ
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
นี่ไหนวะ ไหนวะ โอ้กูดูดมาให้กูยิงมั้งเถอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อุ้ยทำสกอร์แป๊บ
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
โอ้โหรับเอพีด้วยนะ รับเอพีด้วยไม่สน
บนไว้ ไว้บนไว้
ระเบิดไปแล้ว
บนเยอะบนเยอะบนสี่
มีซากนะมีซาก ดาวเงินซาก เอา VIP อ่ะ
รับทราบ
อู้16ตัว รับเอพีอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คำเตือน
กู16อ่ะ ไอ้นัทเท่าไหร่
ระเบิด กู้เรียบร้อยแล้ว
กู21
ภารกิจลุล่วง
กู 21ไม่ต้องห่วง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กู21
อ่ะได้ ได้ เออมา
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
นำแล้วเจมส์19ตัว19ตัวนะเจมส์ ไปร้องเพลงมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ